โอ้ป่ะโอ้ยมันเขียนอะไรอยู่ บ่แม่นเขียนเอา แม่นครับ บ่มีแต่อาทิตย์หน้ามันหยุด มันบ่ว่างเดียว เอาก็มีก็มีไปบ่อยมัน มาคนเดียวแล้ว อ๋อที่หน้าของพี่พี่อันที่หน้าบ่ที่หน้าที่หน้าก็ ที่หน้า
มันเป็นตะการยำบ่เข้าไปบุด
โอ้ยนั่นล่ะเสียบ
ซิม ซิมก่อนซิมก่อน มาไงบุซุ่มไปธนาคาร
เจ๊ไก่ไปเสีย บ่ได้ไปน้ำเขาแม่นติ
ไปนำเขาเจ้า มาพี่ตรง
เขามาใส่เขามาใส่
มันมันอันนั้นมัน <laughs> ว่าไข่มันเหรอวะ
บ่แม่นมันน่ะติ
ใครอยู่
มันอยู่มันอยู่
อ่า มันบ่แม่นอันนี้เด้นี่มันแม่นฝาเด้นี่
ปลาหมอ
อืม
นั่นละมันแซ่บ
โอ้เครื่องในว่าท่านได้ซอย
โอ้
เอาซะนี่ก่อนนี่
ฝาตับมันบักเตี้ย
คำยังไงครับคำยังไง
อืม
อืดเอาเต็มอีกก็บ่เข้า
มามามา
ไงนี่ไง ที่เด็ดเลย
ผมจะรถใส่อีกนี่เตี้ย
โอ้ยมันมันแล้ว
เอาไอ้ตุ้ง กินไหมไอ้ตุ้ง
จู้ไหม
ว่าซ่อมมึงอยู่
อืมหามซ่อมตื่นมันโหลด บ่มีการซ่อม
เนื้อดีๆเอาขี้มาใส่
สามสิบกีบกับคันแท้นะ
อืมอืมพออีหลีเจ๊
ปล่อยอันนี้มันมันเป็นคู่น่ะมันปล่อย
สิเอาไปพันบ่นี่โอ้ยมันบ่มีพ่อได้พันดอกเนาะ ให้มาสนิทหนึง
เดี๋ยวนี้บ่ท่านเป็นครู สอบติดแล้วเขาบ่ท่านเรียกตัว
รับตาจ้างอยู่บ่เดี๋ยวนี้
อืม
บ่เป็นพันตับแล้วเนาะ คันพันสิแล
พันตับให้มันเนี่ย พันตับให้มันครับจะค้ำแน่น่ะ
บ่คันพันตับสิ สิแลจังซี่สิแลออก นั่นมัน จังซี่จังสิพันได้เด้ โอ้จะแม่นแพงมึงแน่อันยาวๆก็บ่เอาให้เฮาแหม